ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Egg Fandub ผมยามาโมริโค อายุ สิบสี่ ปี อยู่ชั้นม สอง ผมออกมาข้างนอกกลางดึกโดยที่ไม่บอกใครเป็นครั้งแรก ผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นไปได้ด้วยดี บางทีนะ จู่ๆผมก็เริ่มรำคาญทุกอย่าง เรื่องที่กังวลอยู่ตอนนี้
นอนไม่หลับงั้นเหรอจ๊ะ พ่อหนุ่มน้อย ฉันจะช่วยเธอเองนะ รู้ไหมว่าทำไมคนเราถึงนอนดึกกันน่ะ
อะไรกันผู้หญิงคนนี้
เพราะว่ายังไม่พอใจกับวันวันนี้ยังไงล่ะ งั้นมานอนกันเถอะ จะทานแล้วนะคะ นี่พ่อหนุ่มค่ำคืนแรกรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ดูดเลือดไปแล้วงั้นเหรอ ชื่อยาโมริคุงใช่ไหม
เป็นเด็กจริงๆด้วย
เกินคาดละมั้งน่ารักดีไม่ใช่เหรอ นั่นมันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ
แต่ผมดันรู้จักค่ำคืนนี้ไปซะแล้ว
รู้ไหม วิธีการที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นผีดูดเลือดนะ ก็คือทำให้มนุษย์ตกหลุมรักผีดูดเลือดไงล่ะ
ผมมีเรื่องจะขอร้องนะครับ ช่วยทำให้ผมเป็นผีดูดเลือดทีครับ